อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า หน้าทรงโมเดิร์น เนี่ยตอนนี้ ฉาบต้นเสาแล้ว ยังเหลือติดกระเบื้อง ด้านหน้า พามาชมบ้านสวยอีกนะครับ คลิปนี้ให้ดูบ้านสวย ตอนนี้ใกล้ ใกล้แล้วครับ ฉาบใกล้จะเสร็จแล้ว นายช่างกำลังฉาบอยู่ ฉาบด้านในอยู่ ตอนนี้ แยกห้องเสร็จเรียบร้อย เหลือฉาบปูน ฉาบปูนเสร็จก็เทพื้น อันนี้ยังไม่ได้ฉาบด้านในอยู่ ยังเหลืออยู่ด้านใน ฉาบอีกประมาณ จักมือ ฉาบอีก 3 วันเสร็จ คอยชมตอนติดกระเบื้อง จะสวยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ยังฉาบยังไม่เสร็จ ติดต่อได้นะครับนายช่างบ้านบอนเขียว ครับสร้างบ้านสวย ด้วยฝีมือนะครับ เนี่ยด้านหน้า บ้านสวยเนาะ อันนี้ด้านข้าง คลิปหน้าจะให้ชมตอนติดกระเบื้อง นายช่างกำลังร่อนทรายอยู่ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ ไม่แพงครับไม่แพง นายช่างรับงานไม่แพง อันนี้ด้านหน้า ฮะ ถ่ายสร้างบ่ เออถ่ายอยู่ เนี่ยด้านนี้ด้านข้างด้วย
เดี๋ยวพ้นท้อง
เนี่ย บ้านทรงโมเดิร์นนะครับ บ้านสวยนะครับนายช่างใหญ่ก็คือ นายช่างเลิศนะครับ คุมทีมอยู่ ช่างเลิศมาละกัน คุมทีม คลิปนี้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ สวัสดีครับ